เดินทางมาเยี่ยมยามน้องสาว
อ้อย
น้องสาวออยหรือว่าน้ำออยทุกคนชื่อแท้ชื่อ
โดย ทิพาวรรณ
ทิพาวันทุกคนสาวบ้าน
นาเหลา
นาเราเมืองไชยบุรีทุกคน ตอนนี้น้องอายุจักปีละ
สิบแปด
สิบแปดปีสบายดี
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมเนาะพาทุกคนมาสัมภาษณ์เปิดใจสาวไซยบุรีชื่อ
อ้อย
ชื่อน้ำอ้อย
ชื่อแท้ชื่อทิพาวรรณ
ทิพาวันหรือว่าน้ำอ้อยเนาะสลินเนาะ
โดย
โอ้ชื่อนะชื่องามนามกับข้องแซ่บแท้น้ำอ้อยพาทุกคนเดินทางมาเยี่ยมยามน้องสาว
อ้อย
น้องสาวออยหรือว่าน้ำอ้อยทุกคนชื่อแท้ชื่อ
โดย ทิพาวรรณ
ทิพาวันทุกคนสาวบ้าน
นาเหลา
นาเราเมืองไชยบุรีทุกคน ตอนนี้น้องอายุจักปีละ
สิบแปด
สิบแปดปีถามแล้วถามอีกทุกคนคลิปที่แล้วเนาะอ่าถามสิบแปดปีเฮียนอยู่
อยู่ ม.เจ็ด
มเจ็ดเซ็งแล้วบ่
ยัง
ยังบ่เซ็งเทื่ออ๋อเดือนวันที่เท่าไหร่เซ็งเดือนไหนเซ็ง
สิบเก้า ซาว ซาวเอ็ด
เดือนยังเดือนหกเนาะเดือนหกที่สามเดือนหกสองพันยี่สิบสี่เนาะตอนนี้ไปสาวงามประจำหมู่บ้านบ้านนาเหล่าเมืองไชยบุรี
แม่น โดย
อ่าอยากถามอ่าสเปคผู้ชายน้องมีสเปคผู้ชายแบบใดค่ะผู้ชายที่จะมาเป็นแฟนน้องนะต้องเป็นคนแนวใดมักคนแนวใด
มักคนจ่อยแล้วก็บ่ขาวแล้วก็มักธรรมดา
มักธรรมดา
โดย
สำคัญแม่น
อยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจเนาะ
โดย โดย
อ๋อจริงใจว่าซั่นซะเนาะ
โดย
จริงใจฮัก
ฮักฮักน้อง
น้อง
ฮักพ่อแม่ แล้วก็ฮักครอบครัว ฮักพี่น้อง
โอเคอันนี้เป็นจากใจน้องน้ำอ้อยทุกคนบอกเรื่องสเปคผู้ชายอ่าตอนนี้ ยังโสดบ่อ๋อพร้อมเปิดใจบ่
พร้อม
เปิดทางสี่ห้องบ่หรือว่าเปิดห้องเดียว
สี่
เปิดทางสี่ห้องเนาะอ๋อ วาสนาไผเด้เนาะ
เนี่ยก็ว่าคือกันยังบ่รู้เทื่อ
ยังบ่ฮู้เทื่ออ๋อแล้ว อยากถาม น้องมักอาหารประเภทใดหลายกว่าหมู่
อาหารมักประเภท ปิ้งซี้น ปิ้งซี้นหมู
ปิ้ง ปิ้งซี้นหมูตำแจ่วลวกผัก
โดย โดย
อ๋อมันก็เข้าสูตรเลยเนาะตำต้นตำรับอาหารพื้นบ้านเนาะ
โดยโดย โดย
อ๋อสีเด้สีมักสีประเภทใด
สีแดง
สีแดงสีแดงแทงใจวะ
แม่น
อ๋อชื่อบ่ลืมเลยสีแดงนี่
โดย
อ๋อสีแดงแทงใจอ่าแล้ว กีฬาที่น้องมักน้องมักกีฬาประเภทใด
ตีแบด
แบดมินตัน
โดย
อ๋อตีเก่งอยู่บ่
ก็ธรรมดา
อ๋อมื้อหน้าสิแซมเดียวเด้อ
โดยได้
อ๋อแบดมินตันน่ะลิ้นตลอดบ่
โดนโดนลิ้นเทื่อหนึ่ง
โดนๆลิ้นเทื่อหนึ่งอ๋อ อ่า แต่ละมื้อน้องเฮ็ดเวียกหยังแหน่ตื่นเช้ามา
ตื่นเช้าแม่นนึ่งข้าว ล้างถ้วย
นึ่งข้าวล้างถ้วยคั่วกิน
คั่วกิน โดย
ปัดกวาดเรือนสานบ้านโอ้เป็นแม่ศรีเรือนที่ดีเลยทุกคนเนาะ
โดยโดย
อ่าวาสนาผู้ใดเด้เนาะสิได้สาวบ้านเรา
ยังบ่รู้ยังลุ้นอยู่
ยังรุ่นอยู่อ๋อแล้วก็ถามอีกอันหนึ่ง
โดย
เอ่อสถานที่ท่องเที่ยวที่น้องมักอยากไปหลายกว่าหมู่อยู่ในลาว
อยู่หลวงพระบาง
หลวงพระบาง
โดย
อ๋อสิไปบ่อนใดคันสิไปหลวงพระบางสิไป
ตาดกวางสี
ไปตาดกองสีก่อนหมู่เลยอ๋อเคยไปจักเทื่อหลวงพระบาง
โดย เทื่อหนึ่ง
เทื่อหนึ่งแต่ไปไปไส
โดย ตาดกวางสีหั้นแหละ
ตาดกองสีแต่ยังอยากไปอ๋องามแท้เนาะตาดกองสีเนาะ
โดย แม่น วิวงามแล้วก็บ่อนเที่ยวงาม
โอ้ ภูสีขึ้นแล้วบ่
ยัง
ยังอ๋อโอกาสหน้าไปขึ้นเด้อเนาะ
โดย
อ่าผู้ใดไปฮอดหลวงพระบางบ่ขึ้นภูสีก็บ่ไปตาดกองสีซ้ำก็ไปซ้ำบ่ไปบ่ฮอด
แม่น
เนาะ แล้วก็ ถ้าหากว่าน้องมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศ มีสี่ประเทศให้น้องเลือก ประเทศจีน ประเทศไทย เกาหลี แล้วก็เวียดนาม
โดย
น้องจะเลือกไปประเทศใด
ประเทศไทย
อ๋อ เป็นหยังต้องเลือกไปประเทศไทย อยากไปเล่นทะเล
โดย
อ๋อ แล้วก็ เว้าเรื่องภาษาเนาะ
โดย
ภาษาการสื่อสารเข้าใจกันง่าย
โดย โดย
เอ่อบ่ต้องผ่านล่ามแปลเนาะ
แม่น
อ๋อฮีตของประเพณีวัฒนธรรมอิหยังก็คล้ายๆคือกัน
แม่น ๆ
โอ้ แต่แตกต่างจากประเทศอื่นเนาะ
โดย
ต้องได้ใส่ล่ามแปลอิหยังต่างๆหั้นนะ
แม่น
โอเค อันนี้ก็จะเป็นจากใจน้องน้ำอ้อย หรือว่าน้องทิพาวรรณ ต่อนะครับสมเนาะ ห้ามน้องทิพาวรรณต่อหรือว่าน้องน้ำอ้อยต่อเลย ถามเรื่องส่วนตัวครอบครัว ครอบครัวน้องมีอ้ายน้องจักคน
มีน้องผู้หนึ่ง
น้องผู้หนึ่ง
โดย
น้องผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
อ๋อแสดงว่าน้องเป็นลูกลูกกกบ่
โดย แม่นแล้ว
โอ้ลูกสาวกกลูกสาวโทนทุกคนอ่าวาสนาไปเด้เนาะ
ยังบ่รู้ลุ้นกัน
ยังบ่ฮู้ มีน้องชายผู้หนึ่งน้องชายจักปีเหรอ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปีอ๋อน้องสิบแปดปีเนาะ
โดย
ลื่นกันเจ็ดปีเนาะ
โดย
โอ้อยู่เฮือนเฮ็ดหยังในครอบครัว
ครอบครัวเลี้ยงหมูแล้วก็ปลูกหมากไม้
อ๋อเลี้ยงหมูปลูกหมากไม้
แม่น
อ๋อเฮ็ดสวนบ่
แม่น
แสดงว่าตอนแรกน้องไปเกือหมูซุมื้อบ่
แม่น
โอ้ปลูกหยังได้มากไม้
หมากเงาะ หมากไฟ แล้วก็หมากพร้าว แล้วก็หลายหลายชนิดปนกัน
อ๋อแสดงว่าเฮ็ดสวนหมากไม้ผสมผสานเนาะ
แม่น
โอ้มักเงาะมักไฟมักพร้าว
โดย
หลายๆชนิดปนกัน
โดย หมากม่วงแม่ก็มี
โอ้มะม่วงหลายๆก็มีผู้ใดเด้สิได้อ่าลูกไผ่ลูกมันตอนนี้ไปเป็นสะใภ้เนาะ
วาสนาให้เนาะ
วาสนาเนาะ เฮ็ดนาบ่ได้เฮ็ดบ่
เฮ็ด
อ๋อมีคนซอยดำนาแล้วบ่นี่
หยัง
โอ้คนซอยดำนาอยากได้คนซอยดำนาบ่
อยากได้อยู่
อ๋อเปิดใจอยู่เนาะทั้งสี่ห้องเนาะ
โดย
อ๋อหรือว่าเปิดแต่สองห้องอัดไว้สองห้องเปิดหมดอยู่เนาะ
โดย
อ๋อสุดท้ายเลยถามเรื่องค่าสินสอดแพงบ่เนาะสาวแม่สีเรือนสาวบ้าน
ก็บ่แพง
นาเรา ค่าดองแพงบ่คันหากว่ามีบ่าวผู้บ่าวโสดสนใจอยากจะมาสู่ขอหรือว่ามั่นหมาย
ก็บ่แพงปานใด
บ่แพงปานใดเท่าใด
โดย เก้า เก้าล้าน
เก้าล้าน
กับคำบาทหนึ่ง
กับคำบ้านหนึ่ง
โดย โดย
โอ้เก้าล้านกีบกับคำบ้านหนึ่งเนาะ
โดย
เก้าล้านก็ถึกอยู่หมื่นเจ็ดหมื่นแปดเนาะ
โดย
คำบ้านหนึ่งก็สามแปดล้านกีบ
โดย
สามแปดล้านกีบก็ถึกอยู่อ่าโอเคนะครับผู้ชมเนาะถือว่านั้นเป็นน้องน้ำอ้อยเนาะที่คนมื้อนี้มาสัมภาษณ์น้องถามเรื่องส่วนตัวเรื่องหัวใจถามเรื่องค่าสินสอดถามเรื่องความมักแล้วก็เรื่องความใฝ่ฝันของน้อง
โดย
อันนี้ก็เป็นอันนึงเนาะแล้วก็สุดท้ายความใฝ่ฝันของน้องจบไปน้องอยากเฮ็ดหยังหลายกว่าหมู่
โดย
ความฝันของน้อง
อยากเป็นทหารแด่ ตำรวจแด่
อยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจ
โดย
โอ้เป็นสาวที่มีจิตใจ อ่ากล้าหาญอยากเป็นตำรวจได้อยากเป็นทางตำรวจอยากเป็นทหารเป็นอะไรก็ได้เนาะ
โดย โดย
อ๋ออันนี้
ตอนนี้เป็นหยังก็ได้
เป็นหยังก็ได้เนาะโอเคถือว่าขอให้น้องสมหวังดังใจปรารถนาเด้อ
โดย
อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะแล้วก็น้องออมบอยน้องน้ำอ้อยเนาะ
โดย โดย
สิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ
โดย
อ่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมเบิ่งคลิปนี้อยู่ไสสามารถคอมเมนต์มาให้กำลังใจเนาะ
ฝากติดตาม
อ่าแล้วก็ฝากติดตามผลงานเนาะ
ก็ กดไลก์
กดไลค์กดติดตาม
โดย
อ่าเป็นกำลังใจกับน้องน้ำอ้อย
โดย โดย
เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปนำกันเรื่อยๆเนาะถ่ายทอดวิถีชีวิตนำกันเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ขอจบสั้นๆเท่านี้เนาะ
โดย โดย
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย